โอ้โห เมื่อคืนนี้คุณผู้ชม
ยิงบ้ามากเลยอ่ะ
เอาจริงเอาจริงปะ ตอนแรกใจคิดว่า ไม่รอด ตั้งเพราะอะไรรู้ป่ะ
ก่อนเกมเหรอฮะ
ไอตอนไม่ตอนโดน 1-0 เนี่ย
อ๋อ
มันมาอย่างนี้อีกแล้ว ต่อมันเป็นตัวยูป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กโอ้แต่ตอนแรก5นาที10นาทีแรกดูดีโอ้ใจชื้นเลยตอนดูมาละลิเวอร์พูลเอ้ยโอเค
อืม อืม
โอเคนะและหลังจากนั้นก็เหมือนเดิม มีโอกาสแต่ทำไม่ได้แล้วก็เนี่ยบอลก็โค้งต่อกันไปกันมาเยอะขึ้นหลังอ้อมไปฝั่งขวาอ้อมไป
โอ้แต่แฮร์รี่วิลสันยิงแต่ละลูกโหดมากเลยนะ
แต่คือพอฟูแล่มได้โอกาสค่ะวิลสันเด็กเก่าจ้ะเด็กเก่าอะคาเดมี่
เออตั้งใจเล่นมากเลยอ่ะ
คนนี้ที่ฉันพูดตลอดว่าตอนเขาไปเสียดายมากเสียดายมากน้องหนุ่มหน้าแดงแล้วคือยิงดีมากยิงนำ
อืม
1-0 ไปก่อน
ครับ
นะคะและหลังจากนั้นนะลูกที่เป็นที่กังขา อันเนี้ยก็คือมีประตูของฟลอเรนเวียที่แบบว่าทุกคนก็เถียงกันล้ำหน้าเวียยังคิดว่าล้ำหน้าเลยแต่ดู VAR ดูนานด้วยก็คือ
เดี๋ยวมีตอนหลังให้ดู
ใช่เดี๋ยวมีตอนหลังให้ดู
ไปเอาเส้นมาแล้ว
แล้วก็ <laughs> กักโปยิงได้อุตส่าห์ถอดเสื้อโอ้ดีใจ สุธิตานี่โพสเตรียมโพสเลย ไปดูย้อนหลังใน
นาทีบาป
Sport Corner ได้เลยเพราะทายคู่แรกถูกไง
อ๋อเหรอ
คู่นี้ก็ทายถูก
เรียบร้อย
กำลังจะกดโพสโอ้โหเจอลูกยิงปิดชีพของฟูแลมไป
เขาบอกอย่าถอดเสื้อริชาริซอนบอกไว้แล้วห้ามถอดเสื้อ
<laughs> ลีด เรียบร้อยเลยคุณผู้ชม
แต่มันยิงเวอร์ไปเอาตามตรงลิเวอร์พูลต้องชนะ
ลู
โอ้มันยิงแบบ
กนั้นนะ
โอ้
บอกเลยว่า
มันสวยมากอ่ะ
ไม่ได้ด้วย
พี่นัทเอาให้ดูอีกทีได้ไหมลูกแฮร์ริสันลีดอ่ะ
แฮร์ริสันลีตอนยิงเนี่ยนะคะ คือตอนนั้นเนี่ยเห็น พี่ผู้ใหญ่พี่กบมาหรือไม่มีใครประกบเลยเราก็เข้าใจแหละไม่มี
พี่กบกิตกรเกม
กับเกมใช่ไหมแต่ใครจะประกบไงจังหวะนั้นทุกคนก็ต้อง
คือถามว่าถอยไปไหมก็ถอยไปนิดแต่มันยิงเวอร์ไป
คิดว่า นิดนึงแต่ใครจะคิดว่าจะยิงไง
มันยิงสวยมาก
เราคนดูเลยยังไม่คิดเลยเขาก็คงอารมณ์ประมาณว่าแบบทุกคนก็ต้องมาป้องกันนะนึกว่าจะแบบเปิดมา
แพ็ค
เตรียมมง
low block ใช่
อะไรอย่างนี้ก็ยิงเลยอ่ะ
ไซก้อยอ่ะ
แล้วยิงเข้าอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวดูอีกทีครับตอนนี้กักโปถอดเสื้อเนี่ย
ดูค่ะ
โอ้โหแบบ แล้วคุณยิงใครคุณยิงอลิซอนเบเกอร์อ่ะ
คือ ดูดิเดี๋ยวยิงนะเห็นปะเสียบสามเหลี่ยมตรงนั้นอ่ะ
ถ้ามันไม่เข้าอย่างนี้มันจะเข้าได้ไงวะ
โอ้ยคุณพระคุณเจ้ายอมอ่ะไม่รู้จะแบบ
ใช้คำว่าเป็น goal of the month ได้ครับไม่ใช่แค่ goal of the week นะฮะ
ใช่คือยิงสวยจริงๆแล้วยอมจริงๆค่ะ
สวยจริงๆฮะ
นาทีบาปแล้วมีบาป <laughs> มีบาปกว่าบาปเสียงสูง
นาทีบ้าป่า ดวงเขาแปลกๆเหมือนกันนะอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย
ก็นี่ไงก็ถึงบอกว่าไอ้ลูก 2-2 เนี่ยนะ
จะชนะไม่ชนะเนี่ย
ไอ้ลูกแบบนี้เนี่ยนะไอ้ มันจะว่านักเตะก็คือเขาก็ไปตั้งโซนรับถูกปะเป็นเรามองดูก็คิดว่าน่าจะเปิดไปเพื่อที่จะเขาจะไปหม่งจะอะไรก็ว่าไป
ใช่
ยิงเข้า <laughs> คุณผู้ชม
คือเอาตามตรงนะต่อให้ลูกนี้นะตั้งป้อมคือมันเป็นหน้าที่โกเลยฮะถ้าไม่ใส่ก้อยนะยังไงก็เซฟได้แต่แบบมันต้องแบบ
ตกกดสูตรติดอะ
เป๊ะเป๊ะเท่านั้นอ่ะ
กดสูตรติดอะยอมนะคะก็เสมอกันไป
ใช่มันต้องยอมอ่ะ
2-2 นะคะลิเวอร์พูลมี 34 แต้มจาก 20 นัดนะยังอยู่ที่ 4 ส่วนฟูแล่มก็ไร้พ่าย
ครับ
5 นัดรวดมี 28 คะแนนอยู่อันดับ 11 นะคะมีคนบอกนาทีบาปเจอบาปกว่าใช่ บาปเจอบาป
แล้วอาร์เนอร์เขายังไงครับเนี่ย
<laughs> อ่ะ ที่นี่โหแต่หลังเกมบอกเลยบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์ดิฉันว่าเขาเป็นเพื่อนอโมริมที่แท้ true แล้วตอนนี้ บทสัมภาษณ์คุ้นมากเลยเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเขาก็บอกนะคะว่ายอมรับว่าลูกทีมควรจะทำได้ดีกว่านี้ในเกมที่เจอกับฟูแล่มนะคะการเล่นนอกบ้านการยิง2ประตูจริงๆมันก็ควรจะเพียงพอกับการคว้าชัยชนะได้แล้วแหละแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกในฤดูกาลนี้ที่เราสู้สุดใจนะแล้วคิดว่าจะชนะแล้วแต่เสียประตูอย่างเหลือเชื่อเกมเจอลีดส์ไง
<laughs> ต่อกันเลย
เกมเจอลีดจำได้ไหมที่โอ้โหจะชนะอยู่แล้วแล้วก็โดนอย่างนี้ตีเสมอแล้วก็ยังมีอีกหลายครั้งที่เป็นแบบนี้นะคะสล็อตบอกว่าเรามีโอกาสมากมายในครึ่งแรกค่ะนักเตะก็ทุกคนก็ทุ่มเทเต็มที่มีเสามีคานอะป๊อป
อืม อืม อืม
แล้วก็หลายทีมเนี่ยไม่ได้สร้างโอกาสในทุกเกมนะมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่อย่างน้อยวันนี้เราก็สร้างโอกาสได้มากกว่าสัปดาห์ที่แล้วในเกมกับลีดส์นะ
เอ้ยคุ้นๆไหมคุ้นๆไหม
แล้วก็ คุ้นๆบทสนทนาคุ้นๆมาก เราเสียแต้มไปเยอะมากนี่คือสิ่งที่เราต้องปรับปรุงเราต้องปรับปรุงไม่ให้เสียประตูในนาทีสุดท้ายอีกครั้งเพราะมันทำให้เราเสีย
อืม
แต้มสำคัญไปนะคะแต่นักข่าวก็ถามเรื่องของปรัชญาการทำทีมแนวทางการทำทีมเขาก็บอกว่า เขาไม่เปลี่ยนนะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเพียงแต่ต้องนำมาปรับใช้กับขุมกำลังนักเตะที่แตกต่างออกไปให้เหมาะสมเรื่องนี้บอกเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปคุยกันในลิเวอร์พูลพอดแคสต์วันนี้ชวนพี่บีมา
นี่นั่งอยู่ตรงข้ามเรียกมาคุยเลยไหม
พุธนี้บอกอยากจะแทบอยากจะเชิญพี่บีมานั่งตรงนี้เลย
<laughs>
แต่ว่าพอดีเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องลิเวอร์พูลเดี๋ยวไปฟังในลิเวอร์พูลพอดแคสต์รับรอง2 ชั่วโมงก็ไม่พอนะ ก็เป็นประเด็นที่หลายคนก็ตั้งคำถามว่าโอเคไอ้ลูกตีเสมอเนี่ย มันเกินจะป้องกันใช่
อ่า
แต่ไอ้รูปเกมที่เล่นเนี่ย หรือการใช้นักเตะที่เอาเขาเก่งอยู่ดีๆแล้วทำไมใช้ไปใช้มาเขาไม่เก่งเฉยเลยมันเกิดอะไรขึ้น
ใคร
เขาจะมีหลายคนอย่างแบบอ่ะ เมื่อวานเคอร์เคสก็ไม่ดีแล้วก็รัก
โอ้โหเคอร์เคสอายุอย่างน้อยเลย
ไม่ใช่แต่
ย้ายทีมมาอยู่ทีมใหญ่
เดี๋ยวคุยกันใน
คุณดูเบนจามินเชสโก้ผมสักกระเบือครับตอนนี้
ใครที่ไม่ดีกันวัน
<laughs> จากอยู่ไลป์ซิกปืนใหญ่
แล้วแบบเกม คือแต่เดาว่าฟอเรนเวียตอาจจะล้าด้วยนะเห็นที่เปลี่ยนออกไอ้ก็ไม่อยากจะโทษว่าเปลี่ยนออกทำไมหรืออะไรประมาณนี้
อ๋อ
นะ
ครับ
แต่ว่านี่มีประเด็นเรื่องของเมื่อกี้ที่เถียงกันเรื่องของ
ประตูใช่ไหมครับ
VAR กับลูกล้ำหน้าของฟอเรนเวียตนะคะ
ครับ
ซึ่งฟอเรนเวียตเขาบอกนะว่าเขาก็คิดว่าเขาล้ำหน้าเขาก็เลยไม่ดีใจ
เออ
แต่ปรากฏว่า VAR เนี่ยดูค่ะแล้วดูอย่างนานเลย
ให้
ให้
แล้วก็ต
ยอมรับีว่า
เส้นมา semi-auto งงๆนิดนึง
แฟนบอลอย่างนี้ฉันดูก็ตอนแรกคิดว่าล้ำ
ก็พี่กบกิติกรเนี่ยอ้าวล้ำหน้าครับแล้วดูจากลายย่านะครับมันล้ำหน้าครับ
แต่ไอ semi-auto ที่มันตีออกมาค่ะมันพอดีกันเป๊ะเลยไงมันไม่มีมันแบบมันพอดีทีเนี้ย
<laughs> อ่าฮะ
เอาง่ายๆก็ออกแนว
เนี่ยไอ้ลายย่าเนี่ยคือสมัยก่อนมันไม่มี VAR เขาตีลายย่าไม่ให้เหมือนกันเพื่อ
ใช่เพื่อให้เห็นออฟไซด์
offside line ให้ lineman แต่อันเนี้ยขาของฟอร์เรนเวสตอนดูสดผมคิดดีไม่ได้ผมพูดจริงๆผมก็คิดว่าเฮ้ยมันต่าง
ก็คิดว่าล้ำนิดนึงเห็นปะ ป๊อปเห็นปะ
ถูก
แต่ทีเนี้ยพอมันตีเส้นออกมาอันนี้ด้วยความสัตย์จริงนะคะ
มันเท่ากันเฉยเลยไง
จะมาด่าว่าโกง นี่ก็ไม่ได้อยากจะ ไม่รู้เหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยมันเหมือน มันตีเส้นออกมาแล้วมันก็พอดีพอดีกันเป๊ะเห็นปะเขาก็เลยให้ออกแนวยกผลประโยชน์ให้จำเลยปะคำสั่งศาล
คือกราฟิกอะเวลามันมีเส้นอะมันเผื่อเซนติเมตรอยู่แล้วไง
5 เซน
พรีเมียร์ลีก5 เซนเลยเหรอ
5 เอ้ย5 เซนหรือ5 มิลจำไม่ได้แบบเยอะอะ
หุ้ย 5 เซนเยอะนะ
เยอะอะ 5 เซนก็เท่านี้นะ
ผมจำได้ว่า
ก็ประมาณนี้นะ
ถ้าผมจำไม่ผิดแชมเปี้ยนส์ลีกนี่น่าจะแบบ น่าจะ2 มิลหรือว่าไม่ใช่2 มิล2 เซนมั้ง
แต่พอตีแล้วมัน onside มันพอดีกันนะ
เข้าใจไอ้ตรงนั้นอะขวานี่ผมไม่ติดเลยนะในเมื่อคุณ
5 เซนเนี่ยพี่ตั๊กบอก5 เซนจริงด้วย
อ๋อ5 เซนเหรอ
5 เซนก็ประมาณนี้นะป๊อปไม่ได้เยอะนะ
เอาอย่างนี้นะ เข้าใจได้ก็เพราะเส้นมันประมาณ5 เซนไงหมายถึงเส้นสีเขียวอะพอเวลามันตีมันมีโอกาสเท่ากันอยู่แล้ว แต่แค่ไอ้ภาพขวาเนี่ยในเมื่อ เราเชื่อถือคอมพิวเตอร์ไงผมไม่ติดไงแต่แค่ตอนเวลาเราดูบอลตอนแรกอะปกติเราไม่เช็คอยู่แล้วล้ำหน้าเราไม่รู้หรอกตาเรามองไม่เห็นแต่ไอเนี้ยลายหญ้า
อืม อืม
ทาบซ้ายอะ เท้าขวาฟอเรียนเวียสตั๊ดมันจิ้มอะมันล้ำชัดมากเลยนะ
ใช่มันเลยไปนิดนึงมันเลย
คือผมไม่ได้มีปัญหากับการยิงประตูนี้นะแต่ผมแค่ตอนผมดูสดผมแบบ ผมคิดดีไม่ได้อะ <laughs> ผมงงมาก
ก็ ตอนที่เขาชี้ให้เป็นประตูนี่งงอ่ะนี่ก็แบบเอาเหรอเหรอขอดูหน่อยดิเพราะว่าตอนที่เขาชี้เป็นประตูมันยังไม่ขึ้น semi-auto ขึ้นไปฮะพอเขาชี้เป็นประตูปุ๊บขึ้นมา
ครับ
มันพอดีกันอ่ะมันแบบมันเหมือนก็เลยคิดว่ามันมีไอ้ความเผื่อเนี่ยแหละแล้วยกผลประโยชน์ให้จำเลยแต่เชื่อไหม
ไอ้ตรงนั้นนะเคยได้ยินอยู่ 5 เซนเยอะนะ
5 เซนแต่ทีนี้คุณผู้ชมคอยดูนะเคสนี้นะ มันจะเป็นประเด็นที่ถูกเปรียบเทียบ
ในเคสต่อไป
ที่สนามอื่นๆถูกคอยดู อ่ะอันนี้ตีเส้นจากม
โอ้โหวันนี้ตีเส้นมานี่เห็นเลุยนะ
มตีเส้นกันเอง
เอ้ยแต่ตีเส้นกันเองมันยาก
มันเห็นปะ ตีเส้นกันเองอะถ้ามองก็คือปลายสตั๊ดมันก็หล้ำมาแหละ
โอ้โหยากแล้ว
แต่ทีนี้ก็
โอ้ย2 นิ้วเลยนะ5 เซนเนี่ย
ตอนแรกนึกว่าอ่านผิดเหมือนกันถึงเมื่อกี้ถึงได้แบบเอ๊ะจำได้ว่า5 เซนนะประมาณ5 เซน
เยอะมากครับ
นะคะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันแต่ปรากฏว่า
คุณเคยเห็นคลิปไอ้นี่ไหม Sport Bible น่ะผมส่งให้พี่นัทไม่แน่ใจเอามาไหมที่มันมีแฟนบอลเขาเป็นวิศวะหรือเขาเป็นอะไรอ่ะนี่เขาไม่เชื่อ
ทำไมนะ อ่ะ
VAR แล้วเขาไปเอาตลับเมตรมาวัด
<laughs> สายวัด <laughs> เอาสายวัดมาวัด
โคตรฮาเลย
เ
ดูฮะไอ้นี่ไม่เชื่อครับเป็นพวกแบบสายแบบก่อนก่อสร้างว่าต้องวัดไม่เชื่อเว้ย แต่ไม่ใช่เกมนี้นะครับไม่ใช่เกมนี้นะครับน่าจะเป็นแมนซิตี้มั้งครับโคตรฮาเลยตลกมากครับ
ขอวัดหน่อย ไม่ใช่เกมนี้ไม่ใช่เกมนี้ โอ้แต่คุณต้องมองแบบนี้ด้วยมันมีเรื่องของเสี้ยววินาทีที่บอลมันออกจากเท้าด้วยนะ
อ๋อ
เราก็ต้องเชื่อคอมพิวเตอร์ป่ะ
ในเมื่อเราเชื่อไปแล้วไง
ในเมื่อเราเชื่อคอมพิวเตอร์ไปแล้วเราก็ต้องเชื่อคอมพิวเตอร์ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอมันเป๊ะกันอย่างนั้นน่ะก็
ถูก นั่นแหละครับ
onside ก็ onside <laughs> ยกผลประโยชน์ให้จำเลยไป
ตอนดูผมคิดที่ใจเฮ้ย ground manager ไม่ work แล้ว เขาเป็น cottage
อะไรนะลายย่าไม่เท่ากัน
ตัดหญ้าเบี้ยว
แหมคุณแล้วถ้าเกิดมาสลับอ่ะ ฝั่งเขาก็เสียเปรียบนะ
ผมถึงบอกไงผมไม่ติดไงเพราะผมไม่ได้ ตอนนี้ชีวิตผมเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว ผมไม่สน
<laughs> ยากพออยู่แล้วไม่สนคู่อื่น
ใช่ ผมไม่สนฟูแล่มลิเวอร์พูลผมไม่สนนิวคาสเซิล
อ่ะ
ผมแค่ดูด้วยตาตอนแรกแล้วผมแค่สะดุ้ง แต่ในเมื่อคุณผมก็เห็นด้วยกับคุณนี่หนาว่าถ้าเราเชื่อคอมไปแล้วอ่ะ เพราะก่อนหน้านี้เราเคยไม่เชื่อนี่เป็นปีแรกพรีเมียร์ลีกตอนแรกนี่คือคนตี
ใช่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 
ตอนแรกนี่คือไอ้ผู้ตัดสิน VAR เป็นคนตีเส้นแล้วบอกโอ้ยนี่มนุษย์ มันเกิดสต็อกพอร์ต มันต้องเชียร์ทีมนี้นะไปเอาคอมพิวเตอร์มาตีให้มันเหมือน แชมเปี้ยนส์ลีกเราก็ต้องเชื่อมัน
ก็ต้องเชื่อใช่นะคะ
ครับ
ก็เป็นที่ถกเถียงกันไปแม้กระทั่งนักเตะคนที่ยิงเข้าเองเขายังบอกเลยผมก็คิดว่าผมล้ำนะแต่ก็ให้ก็โอเคเอา
หนุกดีหนุกดี